สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านน้ำไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ คนที่คุณถอยออกมานะ ฝั่งนี้พลังงานตัวคุณนะคะ ชาวส่องไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่ที่ฟังคลิปนี้พลังงานอยู่ด้านนี้นะคะ คนของคุณอยู่ด้านนี้ หมอจะยกตัวอย่างจากผู้หญิงไปหาผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ไปสลับคำว่าผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วกัน โอเคนะ ตอนนี้พลังงานตัวตนของคุณนะ เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ คุณบอกว่าถ้าคุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแหละนะคะ คุณโฟกัสความมั่นคงอาจจะเป็นทางการเงินนะคะ แล้วก็ยังไม่ทำอะไรคุณไม่ action อะไรทั้งหมดนะ คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วก็คิดว่าถ้าเขานะคะมีปัญหานะสร้างปัญหานะในความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันเป็นปัญหามากนักนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่สนใจที่มันจะมาเจอคุณนะคะไม่ไม่สนใจจะเดินทางมาเจอหน้าคุณนะคะ ไม่สนใจที่จะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ คล้ายๆสิ่งนี้นะ คุณไม่จัดการปัญหาอะไรทั้งนั้นเขาต้องเป็นคนจัดการนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานของเขาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาของเขาเรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีการพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะว่าอยากจะเดินทางมาหาแต่พูดหลายครั้งแหละแต่ก็ไม่ได้มาสักทีเขาอาจจะบอกว่าอยากจะ support คุณแต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นสักทีนะคะ ถามว่าคุณยังคาดหวังไหมยังคาดหวังไหมคะ ยังคาดหวังกับคนคนนี้ไหมใช่คุณก็คาดหวังแหละนะคะว่าเออเขาคงน่าจะทำสิ่งนั้นได้แต่ก็รอนานแหละมันก็รู้สึกเหมือนช้าน่ะไม่เป็นไปอย่างใจนะคะคุณก็เลยคิดมากกังวลตอนนี้คุณไม่อยากจะไม่อยากจะทำอะไรอะนะคะถามว่าอยากจะคุยไหมไม่นะเหมือนถอยออกมาเหมือนแบบ ถ้าติดต่อกันทางออนไลน์หรือโซเชียลเนี่ยหมอเห็นถึงคุณไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขาอะไรสิ่งนี้นะคะ เบื่อเหมือนคนนี้เงียบหรือนิ่งแล้วก็หายไปจากคุณนะคุณก็ได้แต่รอไม่ทำอะไรไม่ได้นะคะก็คือลังเลใจสงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมาหาคุณได้ไหมนะคะสิ่งนี้จะเดินทางมาหาคุณได้ไหมนะทีนี้เรามาดูคนของคุณนะตอนนี้คนของคุณนะคะมันเหมือนในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะปัญหาอาจจะเกี่ยวกับงานอาจจะเกี่ยวกับบุคคลที่สามอาจจะเกี่ยวกับความวุ่นวายอะไรก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้ ตัวคนคนนี้นะคะตอนนี้เขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังบอกคุณไม่หมดแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารถามว่าอยากโทรหาคุณไหมอยากโทรหาคุณอยู่นะคะแต่ตอนนี้เหมือนห่างหรือหายไปหรือพักเบรกไม่ได้ติดต่อสื่อสารมานะไม่ได้โทรมาบอกนะไม่ได้คุยอะไรสิ่งนี้นะคะ บางคนก็ถ้าคนนี้เป็นวัยสูงอายุมากกว่าคุณนะคะราศีมีนและลัคนามีนเช่นคนนี้ เป็นคนอายุมากเขาก็อาจจะป่วยหรือบางคนนะคะคือเป็นคนในลักษณะที่เขาไม่ชอบคุยโทรศัพท์เขาขี้เกียจแชทเขาขี้เกียจพิมพ์อะไรสิ่งนี้นะคะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า หมอมองเห็นถึงคนที่เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนที่สูงอายุนะเพราะว่าสิ่งที่คุณมองเขาเนี่ยคุณคิดในลักษณะว่า เอ่อทำอะไรก็ช้าไม่ได้ยังใจคนสูงอายุอะไรสิ่งเนี้ยนะคะอาจจะไม่อยากตอบแชทตอบแชทช้าไม่อยากจะโทรนะคะไม่อยากจะเดินทางอาจจะป่วยอาจจะไม่สบายหรืออะไรเงี้ยแล้วก็หายเงียบหายไปไม่พิมพ์ตอบข้อความนะคะมีการแบบ นะคะ คล้ายๆเหมือนว่าคุณอะนะคะถอยหรือห่างออกมาเขาคงเสียใจอยู่ในโหมดของเขาแหละนะอยู่ในโหมดโลกส่วนตัวของเขาแหละนะแบบ ไม่ไม่สนใจไม่สนใจที่จะง้อหรือหรือติดต่อสื่อสารหาคุณหรือบางทีคุณอาจจะคิดว่าเออเงียบหายไปขนาดนี้สิ่งที่คุณมองเขานะว่าสงสัยนะไม่ไม่ไม่สนใจจะมาหาคุณหรอก นะสงสัย move on หรือไปกับคนอื่นแล้วหรือมีตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่ไปแล้วมั้งอันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่คุณมองนะมองคนคนนี้ มองว่าเขาอายุเยอะอายุมากนะสงสัยเงียบไปหายไปป่วยหรือเปล่าไม่สบายนะคะ บางทีก็คือคุณมองเขาคือเป็นคนที่อายุมากนะเป็นคนแก่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนแก่จุกจิกจู้จี้ก็ได้ คิดมากคิดนานตัดสินใจช้า โดยเฉพาะราศีมีนและลัคนามีนน่าจะอายุน้อยกว่าเขานะคะเพราะว่าสิ่งที่เขามองคุณก็คือ คุณมีความเอาใจใจตัวเองมีความเป็นเด็ก นะคะอยากอยากทำอะไรหรืออยากต้องการอะไรเนี่ยอยากให้มันได้เร็วไปไปอย่างที่คุณต้องการนะคะใจร้อนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะสิ่งที่เขามองอ่ะและคุณอ่ะก็ขี้เบื่อง่ายถ้าเขาอ่ะไม่ทำตามอารมณ์ความต้องการของคุณแบบเร็วๆอ่ะแบบเร็วๆเลยนะ สมมติคุณแชทไปปุ๊บคุณก็อยากให้เขาตอบแต่เขาไม่เป็นสิ่งนั้นไง <laughs> นะคะหรือว่าคุณอยากให้เขามาหาแต่เขาก็ยังมาไม่ได้คุณก็รู้สึกเหมือนหัวร้อนอ่ะนะเขาเลยมองว่า คุณขี้เบื่อนะแล้วก็อยากให้อะไรมันเป็นเร็วๆไปยังใจตัวเอง แล้วก็ยังมีอารมณ์เป็นเด็กอยู่นะก็เอาแต่ใจนั่นแหละนะคะแบบอยากให้มันเป็นเร็วๆอ่ะ สมมุติว่าเขาสัญญงสัญญาอะไรสักอย่างแล้วเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญมันเป็นสิ่งนี้อีกแล้วฉันหงุดหงิดน่ะ เหมือนคนหนึ่งที่มีพลังงานเหมือนคนที่แก่มากๆและมีคนหนึ่งนะอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีพลังงานของ ความเป็นวัยรุ่นความเป็นเด็กนะคะแบบว่าอยากทำอะไรให้มันเร็วอะนะคะแบบตอบแชทเอ่ยโทรหาเอ่ยหรือมาหาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะไม่อยากให้แบบว่า โอ้ยช้ามากรอนานขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมางุกมาง่าหลาอยู่ <laughs> นะคะ ทีนี้มาดูซิว่า ตัวคุณอะรู้สึกอย่างไรตอนเนี้ยนะรู้สึกอย่างไรคุณบอกว่าตัวคุณอะนะคะ เอ่อ เราอะนะคะจะเอาจะเอาชนะ นะจะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า โอเคเราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกที่แบบให้อยู่นิ่งเอออยู่นิ่งอะ อยู่นิ่งในพื้นที่ตัวเองสมมุติว่าเรายังนึกถึงเขาหรือเขายังมีอิทธิพลต่อเรานะและเขาทำให้เรารู้สึกไม่พอใจเสียใจอะไรบางอย่างนะคะ นะเราอะก็มีดีเราก็มีเสน่ห์นะคะถ้าไม่สนใจจะเลือกเราหรือจะ support เราเนี่ยนะคะหรือไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการอะ เราก็ ทำไมคะเราก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราอะนะสมมุติเราอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่คนนั้นอะไม่สามารถให้เราได้เราก็จะไม่ไม่โอเค เหมือนเป็นการตรงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าเราคิดว่าเรามีเสน่ห์นะคะเราอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเราก็เราก็จะสามารถ ถ้าเราอยากได้สิ่งใดเราก็น่าจะได้สิ่งนั้นนะคะเหมือนว่าเขาก็น่าจะแพ้ทางเรา นะในสิ่งที่คุณในสิ่งที่คุณรู้สึกสิ่งนั้นนะคะราศีมีนและลัคนามีนคือคุณอะคิด คิดถึงคนนี้แหละนะแต่ถ้าเขาอะยังไม่มีอะไรมาให้คุณสิ่งที่คุณปรารถนานะคุณก็รู้สึกว่าไม่อะนะคนนี้จะไม่ได้เป็นคนนั้นที่เราจะต้องการมาเจอหรือนะบางคนก็คือ ถ้าสมมุติว่าบอกว่าจะให้เงิน support อันเนี้ยช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ให้แล้วก็คิดว่าจะมาคุยกับเราอีกหรือถ้าในอนาคตจะมาคุยกับเราหรือจะกลับมาหรือจะมามีอะไรกับเราเนี่ยไม่ต้องหวังอย่าหวังอย่าหวังนะ <laughs> สิ่งนี้นะคะคุณคิดอย่างนี้นะทำไมหมอถึงพูดเรื่องเงินเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณขึ้น King of Pentacles นะคุณคุณนิ่งคุณรักตัวเองและคุณก็คิดถึงเรื่องเงิน เพราะว่าบางครั้งความสัมพันธ์ที่เรายังไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยไปแล้วแล้วคนคนนี้ก็บางทีห่างเราไปแล้วก็ทำแบบ เงินเฉยเฉยชานะคะบอกจะมาก็ไม่มาบอกจะเอินเงิน support ก็ไม่โอนเราเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือน ฉันอารมณ์เสียก็คือคิดมากว้าวุ่นใจอะนะคะคิดมากว้าวุ่นใจ เซ็งอะเซ็งใจอะเซ็งอารมณ์นะคะ ตอนนี้ตัวเขามองคุณอย่างไรนะ เขาบอกว่าตัวคุณอะนะคะเขามองว่าตัวคุณอะโอเคคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ อยากจะอยากจะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะสงสัยคุณอะจะใจร้อนหรืออารมณ์เสียนะคะที่แสดงออกความชัดเจนว่าคุณน่าจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบขยับสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังหรือซีเรียสอะไรสิ่งนี้นะหรือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางการเงินที่จะทำให้คุณเออสบายใจนะคะถ้าเขายังไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตัวคุณน่ะก็น่าจะไปจากเขาอะเออไปจากเขาอะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าตัวคุณถอยออกมาหรือห่างออกมาหรือไม่ค่อยอยากจะคุยแล้วใช่ปะล่ะ เพราะตัวคุณอยากตัดเขาออกไปด้วยความรวดเร็วถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เนี้ยขยับสถานะที่เป็นคนที่จะมา support คุณหรือเป็นความรักที่ดีที่สบายใจไม่ได้อะคุยมันไม่ได้เป็นไปแนวทางเดียวกันอะ คุณอะหน้าตาดีรูปร่างดีสวยใช่ไหมคะ สามารถที่จะเปิดโอกาสตัวเองหาใครก็ได้ที่มาเป็นแฟนที่จะขยับความสัมพันธ์ได้และที่จะ support คุณได้นะคะทางสถานการณ์การเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวเขาถามว่าจริงๆอ่ะใจหนึ่งเขาก็อยากตัดคุณออกไปนะ นะตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการพักที่จะคุยหรือจะโทรหาคุณ เพราะคนนี้กำลังคิดว่าถ้าจะให้เขาตัดสินใจด้วยความรวดเร็วอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการอยู่ด้วยกันหรือแต่งงานหรือเงินเป็นเงินก้อนหรืออะไรสิ่งนี้นะคะเขาอะยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ แสดงว่าคนนี้น่าจะมีความที่ละเอียดถี่ถ้วนหรืออาจจะเป็นคนผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างขี้เหนียวนะคะถ้าคุณคบฝรั่งนะฝรั่งคนนี้ขี้เหนียวอันนี้ราศีมีนและลัคนามีนใช่หรือเปล่าไหนลองคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยสิเนาะว่าเออจริงไหมนะคะ คือแบบ เอ่ออยากอยากได้คนสวยอยากได้คนที่เด็กกว่าแต่ไม่ค่อยป๋าไม่เป็นป๋านะไม่เปย์อะไรสิ่งเนี้ยไม่ใจใหญ่อะเออใจแคบอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายๆแบบ เอ่อคุยคุยอย่างนั้นแหละบางบางทีนะคนนี้อาจจะยังไม่ไม่เคยเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะแต่แบบ ในลักษณะว่าอยากคุยอยากคุยกับสาวอยากคุยกับสาวสวยอยากคุยกับคนอายุน้อยที่สวยๆอ่ะนะคะแต่จะบอกจะมาหาจะมาหาแต่ยังไม่มาสักทีบอกจะโอนเงินให้จะ support อย่างงู้นอย่างนี้นะคือเหมือนโกหกคุณอะนะคะคล้ายๆแบบเนี้ยคุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าโอ๊ย แบบคนคนผู้เฒ่าขี้โม้หรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยนะที่คุณรู้สึกนะแบบว่าโอ๊ยโม้เหลือเกินอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคล้ายๆแบบ เอ่อหาหาความแน่นอนไม่ได้ในอนาคตข้างหน้านะ จะเรียกว่าเออฝักผีฝักไข้ไม่ได้เหมือนคนแก่ขี้เหงาและอยากหาสาวคุยอะไรสิ่งนี้นะคะ เนี่ยพอคนนี้นะก็มองคุณว่า พอคุณรู้เออรู้ทันรู้ทันเขานะก็เลยแบบ แบบอยากตัดเขาออกไปจากชีวิตน่ะก็เลยห่างไปหรือเดินถอยเอ่อถอยออกมาอย่างเงี้ยนะคะด้วยความรวดเร็วแบบ ไม่ชอบอะนะคะแบบตัดสินใจแบบ เบื่อเบื่อหน่ายแบบคำพูดไม่เป็นคำพูดเนี่ยนะแล้วเขาก็คิดว่าคุณอ่ะก็สวยมีสิทธิ์เลือกได้ที่จะหาแฟนที่มั่นคงแล้วก็ support คุณอ่ะแน่นอนผู้หญิงเราก็ต้องคิดสิ่งนั้นถูกไหมคะ นะคะ เนี่ยไม่รู้นะว่าใครอาจจะเดินสายฝอก็ได้บางคนอาจจะไม่ใช่สายฝอแต่คนนั้นมีพลังงานของ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ ยังไงอะโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่เหมือนหัวโบราณเป็นคนที่แบบเหงาอยู่คนเดียวแล้วก็อยากแค่คุยนะคะอยากแค่คุยแต่ถ้าจะให้รับผิดชอบความสัมพันธ์ที่เป็นแบบลงลงหลักปักฐานนะอะไรสิ่งนี้นะคะคนนี้เบื่อเบื่อความสัมพันธ์แบบนั้นน่าจะเป็นอารมณ์โหมดของผู้สูงวัยแล้วที่คุณไปเจอไม่ว่าคนนี้อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะที่คุณไปปฏิสัมพันธ์นะโหมดอารมณ์ผู้สูงวัยที่แบบ ไม่ได้อยากมีมีเมียที่อยู่ด้วยกันตลอดอะไรสิ่งนี้มันเบื่อมันเบื่อหน่ายแต่อยากมีสาวสวยๆมาควงข้างกายชั่วครั้งชั่วคราวไหมหรือมีสาวสวยมาคุยด้วยไหมเอออยากมีอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้คุณก็เลยรู้สึกว่า อะไรวะเนี่ยฉันต้องการหาความรักความสัมพันธ์ใครบางคนที่มาเริ่มต้นกับฉันได้ ที่จะช่วย support นะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวฉันน่ะมีการเดินทางไปมาหาสู่หรือว่า support ชีวิตอะแต่ฉันเจอใครวะคุยที่แบบ เหมือนคุยอย่างเดียวอะนะคะไม่ได้ support อะไรอะเหมือนคนก็หมอบอกแล้วว่าคนแก่ขี้เหงาที่อยากจะแค่คุยคุยนะคะ นะคุณก็เลยรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายแบบ ฉันเจออะไรวะเนี่ยนะคะ กรรมหรือวิบากกรรมอะไรของฉันวะเนี่ยนะคะ สิ่งนี้แบบ ไม่ได้เป็นไปอย่างใจสักทีนะ นะคะเอาละค่ะนะคะ น่าจะประมาณนี้เนาะราศีมีนลัคนามีนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะราศีมีนลัคนามีนคุณอาจไปเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีกันราศีกรกฎแล้วก็ราศีเมษราศีมังกรเป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะขณะนี้นะ นะใครสนใจสมัครสมาชิกช่องก็คือสิทธิพิเศษได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ หกสิบห้า บาท กดที่ลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยทำตามขั้นตอนใน YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนไพ่ทาโร่ก็สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็เลื่อนมาที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละเก้าร้อยนะก็จะมีวิดีโอสอน นะดูดวงส่วนตัวแบบความรักไว้นะคะ ก็ไปดูไปดูได้นะคะ ไปฟังนะ ถ้าสมัครสมาชิกช่อง ถ้าสมัครสมาชิกช่องเนี่ยอ่านไพ่ตรงจริตเดือนละเก้าร้อยเนี่ยคุณเรียนวิดีโอไพ่ทาโร่เสร็จแล้ว คุณยังสามารถได้สิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครในทุกเดือนด้วยนะคะเอาละค่ะ เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ นะราคาก็ร้อยเก้าสิบบาทสามสิบนาทีนะ มีเบอร์บัญชีไว้นะคะ โอนยอดนะคะโอนยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ add ไลน์ ไอ ดี มาค่ะนะคะ ส่วนนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมโอนไม่ต้อง add ไลน์ ไอ ดี มานะคะ ราคามีบอกนะ ราคามีบอกและกฎกติกามีบอก เบอร์บัญชีมีให้แล้วนะคะ โอนยอดเสร็จและ add ไลน์เข้ามานะคะ โอเคนะ เอาราคา คลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ